If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น โปรแกรมแข่งบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 13 ประจำวันที่ 22-24 ตุลาคม โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมรภูมิอันดับหนึ่งของโลกสัปดาห์ที่ 13 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ที่จะฟาดแข่งกันในระหว่างวันที่ 22-24 ตุลาคมนี้ โดยมีคู่ใหญ่หนึ่งคู่ด้วยกันนั่นคือ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ภายใต้การนำทีมเกรแฮมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมชาวอังกฤษ ที่มีคิวเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนยู ที่มีเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์กุมบังเหียน ขณะที่ทีมใหญ่ทีมอื่นๆ หงแดงลิเวอร์พูลของทางเยอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน จะบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการบังคับการเป๊ป กัวร์ดิโอลานายใหญ่ชาวสเปน จะเปิดบ้านรับมือนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลจะยกพลออกไปเยือนนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตัน และไก่ดีทองท็อตแนมฮอสเปอร์เฝ้ารังรอดวลสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 13 ประจำฤดูกาล 2022-2023 วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2022 นอตติงแฮมฟอเรสต์พบลิเวอร์พูล 18:30 น.เอเวอร์ตันพบคริสตัลพาเลซ 21 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้พบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 21 นาฬิกาเชลซีพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 23:30 น.วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2022 วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์พบเลสเตอร์ซิตี้ 20 นาฬิกา แอสตันวิลล่าพบเบรนท์ฟอร์ด 20 นาฬิกาเซาท์แฮมป์ตันพบปืนใหญ่อาร์เซนอล 20 นาฬิกาลีดยูไนเต็ดพบฟูลแลม 20 นาฬิกาท็อตแนมฮอสเปอร์พบนิวคาสเซิล 22:30 น.วันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2022 เวสต์แฮมพบบอร์นมัธตี 2 กำลังหลักปืนใหญ่จับกาเบรียลต่อสัญญายาวคุมแนวรับถึงปี 2027 ปืนใหญ่อาร์เซนอลประกาศว่ากาเบรียลมาเกาเยสกองหลังของพวกเขาได้ต่อสัญญายาวฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงื่อนไขต่างๆได้ข้อสรุปในวันศุกร์หลังการประชุมระหว่างกาเบรียลตัวแทนของเขา และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสโมสรที่สนามฝึกซ้อมของปืนใหญ่ สัญญานี้เป็นการตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักเตะตลอดช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเดิมทีมีสัญญาถึงปี 2025 นับตั้งแต่ย้ายมาจากลิวเมื่อเดือนกันยายน 2020 กองหลังวัย 24 ปีเป็นกำลังสำคัญของมิเกลอาริต้า ซึ่งเกมรับของทีมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาในซีซั่นนี้ จากการลงเล่น 83 นัดในทุกรายการ และยิงไปแล้ว 9 ประตู จนไม่แปลกใจที่จะมีลุ้นติดทีมชาติบราซิล ลุยศึกฟุตบอลโลกในเดือนหน้า อาริต้ากล่าวถึงลูกทีมรายนี้ว่า กาบี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพมากมายตั้งแต่เขาย้ายมา เขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่มีวินัย การทำงานที่ยอดเยี่ยม และผลงานที่แข็งแกร่งสม่ำเสมอของเขา มีความสำคัญอย่างมากต่อเราในช่วง2ซีซั่นที่ผ่านมา การทำงานกับกาบี้ทุกวันเป็นเรื่องน่ายินดี เขาสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นร่วมกับทุกคนที่สโมสร และเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาฝากอนาคตด้วยการต่อสัญญาระยะยาวกับเรา ขณะที่เอดูผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของปืนใหญ่ กล่าวเพิ่มเติมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับกาบี้ด้วยวัย 24 ปี เขายังเป็นนักเตะอายุน้อย และเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเราตั้งแต่ย้ายมาในปี 2020 เขาทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง และทุกคนเห็นได้ชัดเจนแล้วถึง Impact ของเขาต่อผลงานของเรา เขาเติบโตขึ้นมากทั้งในและนอกสนาม การมีส่วนร่วมและการสื่อสารของเขาทั้งในและนอกสนาม เราทุกคนตั้งตารอที่จะได้เห็นกาบี้เติบโตต่อไปในฐานะส่วนสำคัญของสโมสร นอกจากกาเบรียลแล้วปืนใหญ่หวังต่อสัญญาฉบับใหม่ กับวิลเลียมซาลิบา บูคาโยซาก้า และกาเบรียลมาติเนลลี่ด้วยเช่นกัน กาเบรียลเปิดใจปืนคือบ้านหลังต่อสัญญายาว กาเบรียลมาเกาเยสกองหลังบราซิเลียนเปิดเผยว่าปืนใหญ่คือบ้าน หลังตัดสินใจต่อสัญญาระยะยาวออกไปถึงปี 2027 เซนเตอร์ทีมชาติบราซิลย้ายจากลิวมาร่วมทีมปืนใหญ่ ในเดือนกันยายนปี 2020 ก่อนจะกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะซีซั่นนี้ที่ลงตัวจริงทุกนัดในลีก ช่วยทีมรั้งจ่าฝูงได้อย่างยอดเยี่ยม หลังต่อสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2027 กาเบรียลเปิดใจว่าผมมีความสุขมากๆ ที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับปืนใหญ่ เพราะนี่คือสโมสรใหญ่ มันเป็นความฝันของผม วันนี้คือวันที่ดีสุดในชีวิตของผม ผมมีความสุขที่ได้ขยายสัญญาออกไป ทุกๆนัด แฟนบอลของเราต่างหนุนหลังทีมในทุกสถานการณ์ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ปืนใหญ่คือบ้านของผม ในอนาคตผมต้องการเอาชนะทุกนัดเพื่อปืนใหญ่ ผมต้องการคว้าแชมป์กับปืนใหญ่ ได้อยู่ที่นี่ระยะยาว เพราะนี่คือบ้านของผม แฟนปืนยิ้ม อาริต้าแย้มซาก้าฟิตทันดวลเซาแฮมป์ตัน มิเกลอาริต้ากูซือปืนใหญ่ชี้บูคาโยซาก้าปีกจอมพิว น่าจะพร้อมช่วยทีมในเกมดวลกับเซาแฮมป์ตันวันอาทิตย์นี้ พร้อมอัปเดตความฟิตของโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกที่พักแข้งมานานร่วม 3 สัปดาห์ มิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่เชื่อว่าบูคาโยซาก้าปีกคนสำคัญ จะฟิตทันช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ไอ้ปืนใหญ่บุกไปเยือนเซาแฮมป์ตันวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมนี้ ซาก้าได้รับบาดเจ็บที่น่องจากเกมยูฟ่ายูโรปาลีก นัดที่ปืนใหญ่เปิดบ้านเชือด PSV ไอน์โฮเฟน 1-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา จนเป็นที่หวั่นเกรงกันว่าเจ้าตัวจะพลาดช่วยทีมในเกมวันอาทิตย์นี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดอาร์เตต้ามองว่าดาวเตะจอมพลิ้ววัย 21 ปี มีลุ้นฟิตทันเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียม ผมคิดว่าเขาโอเคนะกุนซือชาวสเปนิชวัย 40 ปีกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม เขามีปัญหาเล็กน้อยช่วงท้ายเกมเจอ PSV แต่หวังว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมในวันอาทิตย์ นอกจากนี้อาร์เตต้าได้อัปเดตสภาพความฟิตของโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก แบ็กซ้ายชาวยูเครนที่เจ็บน่อง และไม่ได้ช่วยทีมมาตั้งแต่เกมเปิดบ้านอัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ส 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม ผมคิดว่าเขาใกล้กลับมาแล้ว อาการของเขากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถามว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้เลยหรือเปล่า ผมไม่สามารถบอกคุณได้หรอก นายใหญ่อาร์เซนอลระบุ ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมี 27 คะแนน จากการลงแข่งขัน 10 นัด นำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 4 คะแนน เคียแรนเทียนี่เราไม่เคยแพนิคเมื่อเรายิงไม่ได้ และสุดท้ายภาพรวมมันก็ออกมาดี เคียแรนเทียนี่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ยอมรับว่าพวกเขาทำได้ดีเพียงพอแล้วที่จะเอาชนะ PSV ไอน์โฮเฟน 1-0 ปืนใหญ่ได้ประตูชัยในเกมนี้จากกานิชาก้าในช่วงกลางครึ่งหลัง ในเกมที่พวกเขามีโอกาสยิงมากถึง 25 ครั้งตลอด 90 นาที ซึ่งนั่นก็เพียงพอที่จะการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีก ผมคิดว่าเราน่าจะยิงได้ 2 หรือ 3 ประตู และจะทำให้เราสบายขึ้นมากในช่วง 5 นาทีสุดท้ายเทียนี่กล่าว แต่มันเป็นผลงานที่แตกต่างจากเราเช่นกัน เราไม่เคยตื่นตระหนกเมื่อเรายิงไม่ได้ และเราเห็นภาพรวมมันออกมาดีในท้ายที่สุด เราต้องการทำประตูให้มากกว่านี้ แต่ถ้าคุณรักษาความชัวร์ในเกมรับได้ดี คุณจะรู้ได้เลยว่าใครบางคนในทีมนี้กำลังจะคว้าโอกาสจบสกอร์เหลืออีก 2 เกม เราต้องการทำให้แน่ใจว่าเราจะเป็นจ่าฝูงเช่นกัน เราต้องการชนะเกมต่อไป สร้างโมเมนตัมต่อไป กุนเนอร์ทั้งใจ แมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 28 ปี สัมภาษณ์ล่าสุดถึงความรู้สึกในการค้าแข้งที่ปืนใหญ่ หลังจากได้ย้ายข้ามทวีปมาอยู่กับปืนใหญ่ทีมโปรดของเขาในซีซั่นนี้ ผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ และมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายที่นี่ ต้องการสื่อสารที่เขาเป็นแฟนบอลปืนใหญ่เหมือนกัน มันคือความโชคดีมากที่ความฝันของผมกลายเป็นความจริง ฝันย้ายมาอยู่กับปืนใหญ่ และผมได้เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้ในทุกๆวัน ปืนสนไหม ซาฮาลังเลต่อสัญญาพาเลซเผื่อซบทีมใหญ่ วิลฟรีดซาฮากองหน้าคริสตัลพาเลซตกเป็นข่าวว่าอาจไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับสโมสร ในขณะที่เขามองถึงโอกาสย้ายไปเล่นกับทีมระดับท็อปซิก กองหน้าดิอีเกิลเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของสโมสรอีกครั้งในซีซั่นนี้ และเพิ่งโชว์ฟอร์มช่วยทีมเอาชนะวูลแฮมป์ตัน 2-1 ที่เซลเฮิร์ตพาร์คเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซาฮามีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายออกจากพาเลซอย่างต่อเนื่อง โดยเคยเป็นเป้าหมายของปืนใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวพัวพันกับสเปอร์ เมื่อพูดถึงดาวเตะวัย 29 ปีใน The Five Podcast เดวิด ออสติน นักข่าวชื่อดังเชื่อว่าตอนนี้ซาฮากำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น และสามารถย้ายออกจากทีมลอนดอนใต้แบบไม่มีค่าตัว เมื่อสัญญาของเขาหมดลงในปี 2023 การย้ายไปยังสโมสรที่เล่นฟุตบอลยุโรป จะเป็นโอกาสที่ 2 สำหรับดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์หลังเคยล้มเหลวกับแมนยูในสมัยเป็นดาวรุ่ง ซาฮาย้ายจากพาเลซไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี 2013 แต่ก็ไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้ โดยถูกปล่อยให้คาร์ดิฟซิตี้ยืมตัวในอีกหนึ่งปีต่อไป ก่อนที่จะกลับถิ่นเซียเฮิร์ตพาร์คแบบยืมตัว จากนั้นก็ย้ายถาวรในปี 2015